เอารายงาน
เฮ้ยไอ้หนูมันไม่ชอบแบบนี้นะ
เราก็ไปที่ร้าน
ไอ้ลุงเองเอาไอ้
พับเป็ดนั่นแหละ
พี่
สปายไวคูเลอร์ใส่นิดนึง
ผมขอรายงานครับ
นี่หนูมันกิน
ทีมผมได้500นะ
อ่า
แต่ไปกินเมื่อคืนหมดไป 3,500 ครับ
เองรู้ไหมว่าสาวสุโขทัยนะใจลึกๆเองแทงไปลึกหัวใจนะ
แล้วจะให้พี่ช่วยอะไรไหม ไม่ช่วยครับเพราะว่า
มันกินนี่กับเหล้าพวกนี้นะ
หนึ่งคือผมรวมกลุ่มไป แล้วกูไม่ได้ไปแดกกับมึง
เอ้ยไม่ได้
ก็รู้แล้วผม
เดี๋ยวเราไปกินที่หลัง
รู้
ไปมาแล้วไปเอามาแล้วไม่ได้
ผม
เห็นหน้าหวานๆนั่ง
ไปกับกลุ่มนี้
ถ้าไปละสอบหน้ามันแน่
เนี่ย
อีกตอนแรกอ่ะผมตั้งใจไว้ว่า
เราไม่ไปผมก็ไม่ได้บ้าเลยไปผมก็
ฮะ
ขี้เมา
โอ้โหมึงพูดตรงเนี้ยไอเดียเกิดเลย
ดูอยู่ไม่
เชื่อดิเชื่อพี่ดิ
ว่า
ขี้เอาอันดับสองเอ้ยไม่ใช่ขี้เมา
เอาเรื่องอ่ะคือยังไงเราสามัคคีในหมู่การทำงานของ
ขี้เมาขี้เมาอันดับ
พี่เอานะเอาตังค์เอง
เรามีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่
ยังไง
อันดับแรกขี้เมา
อาจารย์นี่ไม่อยากไปเมื่อคืนเนี่ย
อันดับขี้เอา
พี่เอาตังค์เอา
เมื่อยแล้วเนี่ย
กลัวทางกลุ่มนี้จะว่าให้ว่าเงินเราน้อยไปพูดตรงๆเลยนะ
ต้องเอา
มากระป๋องหน้าเลย
ผมบอกว่าพี่มันยังมีเงิน
โอ้ยเนี่ย
นั่นแหละ
ไม่ใช่
จะไป
ไอ้ที่เคยพูดเปล่าเนี่ยไม่เคยพูด
ผมก็คุยแล้วว่ายังไงเราไปด้วยกันเราทำงานอยู่ด้วยกัน
ไอ้นี่ เมื่อกี้มึงแอบใส่ไอ้น้องมันรู้นะลูกมันรู้
ทำไมคุณต้องแยกไปด้วย คุณไปทะเลาะกันเรื่องแค่นี้เหรอ
เอาตรงไหน
เมื่อกี้มัน
ใช่ไหม
พี่
กินปั๊บตามันงี้เลย
จะไป แยกกันเรื่องแค่นี้มันไม่ใช่
อันนี้ผมไม่
เอามึงใส่แล้ว
ยังไงเราต้องไป
รู้กินก็กินใช่ป่ะ
ด้วยกันท้ายคือไปรวมกัน
พี่ โยนให้ผมปะโถพี่ให้
ทั้งกลุ่มไม่ต่อ
ไม่มันบอกน้อยไป
เอง
อันนี้ไม่ได้พูดอะไรนะ
อันนี้ได้ 1,500มาใช่ไหมผมได้ 500เป็น
คิวเอ
ยูเอ
2,000กลุ่มไม่ต่ออีก
รับไป
ยูเอรับไปคุณภาพคุณภาพ
500 เป็น 2,500พี่เสียก็ให้อีก 500
เฮ้ยยังไงคิวเอก็ผิดว่ะเฮ้ย คิวเอคู่เลยมึงเฮ้ย
แล้วที่เหลือ
เอา
แล้วมานั่งข้างกันด้วย
ไหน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 แล้วนะ
เออมันกินเชื่อดิมันเด็กสุโขทัยมันกินพอ
เฮ้ยแต่งานนี้มันมีแปลกอยู่อย่างนะ แปลกตรงที่
เอาไปกินให้กระทืบพี่
จบ
ใน stamping เราอ่ะมันมีไอเดีย
เลย กิน
ว่าแล้วก็เดี๋ยวรอกระทืบพี่
ตรงนี้เกิดขึ้นเลยคือว่า
เอา
พศเลย
ในเมื่อ
เฮ้ยอย่าเลยว่ะเดี๋ยวกูกลับบ้านไม่ได้
พี่เพิ่งรู้ใจเองวันนี้วันเดียวแต่รู้
ไม่ได้ตามเป้าหมาย
ถ้ากระทืบพี่พศนะกูกลับบ้านไม่ได้ไงลูก
สุโขทัยมันกิน
แต่ไอชิดมันสามารถที่จะทำให้มัน
ไม่ใช่
เอาหนู
รวมกันได้ เนี่ยคอนเซ็ปต์ที่เอา
แหมขนมก็โตเลยนะ
มันไม่เป็นไงพี่
พี่พศไม่เกี่ยวเลย
ยัง ไง
มันกินเชื่อใช้มันเลยนะเอ้า
ถึงแม้ว่าผมถ้าสมมติว่าผมได้ที่หนึ่งผมก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
เชียร์
เพราะอะไรว่าเราอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยไม่หมดอ่ะ จะบ้าเลย
เราอยู่ด้วยกัน
โอเค
เออยังไม่กลับเลย
เอาเริ่มแล้วมึงกูชักเลย
เหมือนอะไรวะ
เขาบอกพรุ่งนี้ปิด5 โมง
เอา